แล้วผมจะสลับกลับไปเรื่องนี้ท่านผู้ชม เรื่อง ทาสยาไม่กล้าไว้ตอนต้นมันหดหู่ เหตุเกิดสุราษฎร์ธานี พลเมืองดีมาร้องคุณปวีณาหงสกุล ว่ามีเด็กชายหญิงสองพี่น้อง เด็กชาย อายุเจ็ดขวบ เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ทั้งคู่เด็กหญิงเก้าขวบเด็กชายเจ็ดขวบถูกพ่อแท้ๆติดยา เอาไปฝากเลี้ยงเอาไว้กับเกย์หนุ่มคนหนึ่งชื่อนายจี้อายุห้าสิบปีเรียกว่าเป็นหนุ่มใหญ่ แต่นายจี้อายุห้าสิบเป็นเอเย่นค้ายาบ้า เอาไปฝากเลี้ยง เพื่อแลกกับการได้ยาบ้ามาเสพฟรีๆขณะที่พลเมืองดีร้องว่าบ้านของนายจี้มีคนติดยาเข้าออกเพื่อซื้อยาเสพติดกันไม่ขาดสาย
แล้วเด็กทั้งสองคนเนี่ยถูกขังให้อยู่แต่ในบ้านมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ไม่กี่วันก่อน
เด็กหญิงเก้าขวบคนพี่เนี่ยหนีออกมาจากบ้านหนีออกมาจากบ้านของนายจี้แล้วมาเจอกับพลเมืองดีแล้วเด็กก็เล่าค่ะว่าตัวน้องเก้าขวบกับน้องชายอีกคนที่อายุเจ็ดขวบเนี่ยถูกนายจี้ล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กเล่าใช่ไหม
เด็กเล่าค่ะ
ไม่มีเหตุผลที่เด็กผู้หญิงเก้าขวบจะโกหก
ยายของเด็กก็เลยไปรับน้องผู้หญิงเนี่ยมาอยู่ด้วยแล้วพยายามจะไปขอรับเด็กผู้ชายเจ็ดขวบกลับมาอยู่กับยายเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าหนุ่มใหญ่ชื่อนายจี้ปฏิเสธ
ส่วนพ่อของเด็กก็ตกไปเป็นทาสยาเสพติดนะคะไม่กล้าไปเอาลูกคืนจากนายจี้
เพราะ
กลัวว่าเดี๋ยวนายจี้ไม่ให้ยาบ้ามาเสพอีก
หลังรับเรื่องคุณปวีณาประสานผู้กำกับโรงพักบ่อผุดสุราษฎร์ธานีพันเอกเด่นดวงทองศรีสุข กับพมและบ้านพักเด็กสุราษฎร์ธานี นำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านนายจี้เกหนุ่มคนนี้ปรากฏว่า ตรวจสอบในบ้าน นายจี้กำลังนอนอยู่กับเด็กชายเจ็ดขวบเลย
เจ้าหน้าที่พม.ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเด็กเจ็ดขวบออกมานะคะก็มา
เข้ารับการคุ้มครอง
ค่ะ
ขณะตำรวจตรวจค้น
พบยาบ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนค่ะ
ควบคุมตัวมาสอบสวนพร้อมกับแจ้งข้อหาครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายพร้อยห้าสิบเม็ด และตำรวจยังไปคุมตัวพ่อของเด็ก
เอามาตรวจปัสสาวะก็พบว่าพ่อมีสารเสพติดในร่างกาย
และพ่อเด็ก
ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริงค่ะ
ตำรวจจะสอบสวนเพื่อจะเอาผิดพ่อด้วยนะฮะในประเด็นว่าส่งลูกน้อยเจ็ดขวบกับเก้าขวบสองคน ไปเป็นเหยื่อกามอารมณ์ของเอเย่นยาคนนี้หรือไม่ประการใดเพื่อแลกกับยาบ้า
เพื่อที่ ค่ะ
ขณะที่ตัวของนายจี้ เด็กทั้งสองคน เล่าให้พลเมืองดีและยายฟังอย่างชัดเจนเป็นหลักเป็นฐาน
ตอนนี้ตำรวจส่งเด็กทั้งสองคนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและเดี๋ยวจะสอบโดยสหวิชาชีพอีกครั้งวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
พ่อเอาลูกสองคนไปแลกยาบ้า ท่านผู้ชม
ค่ะ
ถึงวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วกลายเป็นว่านายคนนี้เด็กสองคนเด็กผู้หญิงเก้าขวบเด็กผู้ชายเจ็ดขวบเล่าเลยว่าทั้งคู่
โดนล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
แล้วขังอยู่ในบ้าน พ่อก็ไม่ช่วยเพราะต้องการไปเอายาบ้ามาเสพฟรีๆแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศนี้ จะเดินมาถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ต่อ